ดิจิตอล หนึ่งหมื่น กับแลนบิด ซึ่งเป็นโครงการ เป็น ไอไอพูดถึงดิจิตอลก่อนดิจิตอลนี่คือโครงการนโยบาย เป็นนโยบายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยโดยเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีท่านเป็นคนวางนโยบายและหาเสียงว่าจะทำดิจิตอล หนึ่งหมื่น ตอนที่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกครับพี่น้อง โอ้โหก็เยอะเลยอ่าเสาปลาสวัสดีฮะนะครับ ก็คืออย่างนี้ เขาเป็นนโยบายและตอนที่เขาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยเขาก็ประกาศเลยว่าเนี่ยจะมีอะไรที่แบบโอ้ผมจำได้ไงเขาจะประกาศเลยว่าเนี่ย สิ่งที่พี่น้องประชาชนจะได้รับจากพรรคเพื่อไทยถ้าเลือกเลือกเลือกพรรคเพื่อไทยเข้ามาแล้วนะครับ เซอร์ไพรส์ใหญ่ และเศรษฐาทวีสินเขาก็ไปประกาศอยู่ที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งแล้วก็บอกว่า จะแจกหนึ่งหมื่นดิจิตอลพี่น้องคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ทุกคนที่มีบัตรประชาชน เขาจะแจกทุกคนนะ ตอนแรกเลยนะ พอ เศรษฐาทวีสินได้มาเป็นนายกพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและก็มีพรรคร่วมรัฐบาลนู่นนี่นั่นเข้ามากันเยอะแยะก็รวมกัน ก็เอานโยบายต่างๆเข้ามาหาปรึกษาหารือและชูดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทซึ่งเป็นนะครับนโยบายของพรรคเพื่อไทยในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาล คืออันนี้คือน้ำคือเนื้อ อันนี้คือจุดประสงค์แรก ไอ้นี่คือจุดประสงค์แรกที่ทำไมจะต้องเป็นหนึ่งดิจิตอลหนึ่งหมื่นเพราะว่าเพื่อไทยเป็นหัวหน้าแกนนำจัดตั้งรัฐบาล แล้วมันก็ยิ่งย้ำไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับยิ่งย้ำไปเรื่อยว่าถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยถ้าเลือกเศรษฐาทวีสินแล้วพูดง่ายๆว่าได้รับ หนึ่งหมื่น ดิจิตอล กันทุกคน ที่มีบัตรประชาชนและอายุตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไป ได้รับแน่นอนครับ อะไรเขาเรียกว่า มันเป็นปรากฏการณ์ ที่โอ้โห หนึ่งหมื่น คนแม่ง หกสิบห้าล้านคนเจ็ดสิบกว่าล้านคนแม่งรับ ได้รับนะ เอาที่เฉพาะสิบหกปีขึ้นไปนะในตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดกันนะสิบหกปีกันเลยนะ แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นพอได้มาเป็นรัฐบาลพรรคหนึ่งก็มีการโจมตีเกี่ยวกับ หนึ่งหมื่น ดิจิตอลโอ้โหโจมตีเยอะมาก โจมตีหนักเลย เฮ้ยมึงต้องคิดให้ดีๆนะมึงจะทำอย่างเงี้ย มึงจะทำไอ้หนึ่งหมื่นดิจิตอลเนี่ยมึงต้องคิดให้ดีมึงจะแจกหมดได้ยังไง มึงทำไมไม่แยกคนรวยไม่แยกคนจนแจกคนรวยคนรวยก็ไม่มีประโยชน์ถ้าไปแจกคนจนคนรวยเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ ก็นี่ไง ก็มึงทักมึงท้วงกันไม่รู้จะทักจะท้วงกันยังไง ไม่รู้จะทักจะท้วงกันทำไม พอทักท้วงกันเสร็จปุ๊บเขาก็ฟังเสียงดิ รัฐบาลเขาก็ฟังเสียงว่าอ้าวงั้นถ้าแจกไม่แจกคนรวยไม่แจกคนรวยคนรวยเขาก็จะว่าหรือเปล่าเพราะเป็นนโยบายประชาชนต้องได้รับสิทธิเท่าเทียมกัน รัฐบาลก็บอกอย่างนี้นะรัฐบาลก็บอกประชาชนต้องมีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมด ใครไม่ไม่เว้นคนรวยคนจน เออแต่ไปไปมามาไอ้หาแม่งก็ พูดง่ายๆอ่ะ สิ่งที่พวกเราก็เห็นเห็นกันอยู่เขาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวกูจะแจกให้หมดเลยแต่แม่งก็มีคนมาคัดค้านทัดทานแล้วทำไมมึงไม่แจกแต่คนจนอ้าวไอ้สัตว์พอเขาประกาศเขาก็เลยตัดสินใจประกาศว่าเฮ้ยเอาอย่างนี้แล้วกันสิบหกปีขึ้นไปจริงแต่ถ้านะครับมีเงินในบัญชีนู่นนี่นั่นในบัญชีมีเงินในบัญชีเป็นแสน เงินเดือนห้าหมื่นเจ็ดหมื่นขึ้นไม่ให้นะ ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นขึ้นไม่ให้ละเอาแล้วก็มีใครมีเงินเดือนห้าแสนขึ้นไปไม่ได้นะ บ่นอีก แม่งบ่นอีก เฮ้ยอะไรกันนักกันหนาวะแม่งบ่นอีกแล้วอ่ะ ไปอีกแล้ว เอาอย่างนี้ก็ ไม่ต้องแจกกันแล้ว พอบอกไม่แจกอ้าวก็ไม่ต้องทำนโยบายอ้าวมึงก็ต้องทำตามนโยบายถ้ามึงไม่ทำตามนโยบายมึงศูนย์พันนะเพื่อไทยศูนย์พันเลย ชิบหายตกลงพวกมึงจะเอาเหี้ยอะไรกันครับ พวกมึงจะเอาส้นตีนอะไรกันครับผมถามจริงมึงจะเอาส้นตีนอะไรกันครับ ทั้งนักวิชาการนักวิชาเกินทั้งนักข่าวทั้งสื่อทั้งโอ้โหบางช่องไอ้เหี้ยแม่งก็โจมตีกันชิบหายเลย อ้าวอย่าตกใจ ก็มันเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ที่มาพูดนี่ไม่ใช่อะไรหรอก คือเพื่อไทยจะแจกหรือไม่แจกกูก็ไม่ได้สนใจแล้วตอนนี้ เพราะสิ่งที่กูเลือกมากูเลือกเพื่อไทยให้มาพัฒนาประเทศจะมีหนึ่งหมื่นดิจิตอลหรือจะไม่มีอะไรเลยกูก็เลือก เอาอย่างนั้นไหมอ่ะ เอาอย่างนั้นไหมอ่ะ ประชาชนคนที่เป็น เอฟ ซี พรรคเพื่อไทยคนที่เป็นเสื้อแดงเขาก็บอกนะเขาก็บอกเฮ้ยไม่ต้องแจกแม่งก็ได้ไอ้เหี้ย ก็ในเมื่อแม่งขวางกันเยอะเหลือเกิน ก็ในเมื่อขวางกันเยอะเหลือเกินแล้วไปแจกมันทำไม ไอ้ห่าก็แปลว่าประเทศนี้แม่งคือถ้าพรรคเพื่อไทยทำอะไรปุ๊บแม่งต้องมีคนขวาง แม่งก็สืบทอดมาตั้งแต่สมัยไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทยสมัยยิ่งลักษณ์แม่งต้องขวางหมดและไอ้พวกที่ขวางก็เป็นพวกเดิมปปช ไอ้เหี้ยคือไอ้พวกที่ขวางก็คือพวกปปชพวกเดิม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะก็คือปปชพวกเดิมแล้วก็อนุอนุตั้งที่ตั้งมาปปชยี่สิบสาม ยี่สิบสี่คนเนี่ยไอ้พวกนี้คือหน้าเดิมๆทั้งนั้นที่แม่งเคยขวาง จำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ ก็มีพวกเดิมทั้งนั้นเลย ไอ้พวกที่ขวางจำนำข้าวยิ่งลักษณ์เกิดอะไรขึ้นหรือมาพ่อไอ้พวกขวางจำนำข้าวยิ่งลักษณ์ไปไปมามาศาลเขาก็ไม่ได้ว่า บอกว่ายิ่งลักษณ์ผิดเลย นี่มาหนึ่งหมื่นดิจิตอลอีกแล้ว นี่มาเล่นหนึ่งหมื่นดิจิตอลอีกแล้วก็ไอ้พวกหน้าเดิมทั้งนั้นเลย เหมือนมีใบสั่งอ่ะไอ้สัตว์ทำแบบทำเป็นเพื่อไทยทำหรืออะไรทำแม่งก็เหมือนเดิม ก็ต้องขวางมันไว้ขวางเพื่อไทยสรุปว่าจะให้ใครมาทำวะ สรุปจะว่าจะให้ใครมาทำหรือว่าจะให้ประเทศนี้หรือจะต้องไปเรียกร้องเอาพลเอกประยุทธ์กลับมาเหมือนเดิมว่าไอ้พวกเฮียเนี่ยถึงจะไม่ขวาง อันนี้อันนี้พูดตรงๆนะ พูดแบบไม่ได้น้อยใจนะหรือจะต้องให้พลเอกประยุทธ์มาเหมือนเดิม เฮ้ยถ้าพลเอกประยุทธ์กลับมาเหมือนเดิม ได้นะ ให้พลเอกประยุทธ์ท่านลาออกจากองคมนตรีแล้วมาลงเลือกตั้งใหม่ยุบสภาแม่งเลยยุบสภาแม่งเลยฮะ ยุบสภาไล่พลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกคนคนใหม่แล้วครับเดี๋ยวกูจะเชียร์พลเอกประยุทธ์แม่งทั้งวันทั้งเดือนเลยทั้งปีเดี๋ยวกูจะเชียร์พลเอกประยุทธ์เลยแต่ไม่ให้ก้าวไกลมาเป็นรัฐบาลเอาอย่างนี้เลย เอาอย่างนี้เลยฮะ ก็แม่งขวางกันทั้งนั้นน่ะไอ้สัตว์ขวางกันจริงๆเฮ้ยถ้าแม่งไปไม่ได้เพื่อไทยไปไม่ได้ใครก็มาเป็นหัวหน้าแกนนำรัฐบาลไม่ได้แม่งขวางหมดทุกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นพวกสื่อหรือไม่ว่าจะเป็นพรรคก้าวไกลหรือไม่ว่าจะเป็นพวกไอ้ ไอ้พวกนักวิชาการนักวิชาการที่แม่งชอบขวางไม่เป็นไร ทำหนังสือแม่งร้องเรียนแม่งเลย นายกเศรษฐาทวีสินลาออกครับแล้วก็ให้พลเอกประยุทธ์ลาออกจากองคมนตรีขอประทานอภัยที่ต้องพูดอย่างนี้แล้วมาเป็นนายกเถอะ กลับมาเป็นนายกเดี๋ยวผมจะเชียร์แม่งทั้งเดือนทั้งวันทั้งปี เชียร์ยาวๆด้วย และไม่ต้องมีเลือกตั้ง ไม่ต้องมีเลือกตั้งให้พลเอกประยุทธ์บริหารยาวๆและให้พลเอกประยุทธ์สืบทอดใครก็ได้บริหารต่อไปอีกแต่ไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะ เอาไหม เอาไหม ไอ้สัตว์เอาไหม เอาคนที่เชียร์รวมไทยสร้างชาติเอาคนที่เชียร์พลเอกประยุทธ์เอา ถ้าเป็นรูปแบบนี้กูก็เอา เอาไหมล่ะจะได้ไม่ต้องมีคนขวาง พลเอกประยุทธ์จะกู้เท่าไหร่ก็กู้ไป แต่เพื่อไทยกู้ไม่ได้เศรษฐากู้ไม่ได้อุ้งอิงกู้ไม่ได้ เอาไหมล่ะ เอาแม่งให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลย แม่งสรุปว่ามึงไม่ได้ทำการเมืองไม่ได้ห่วงประชาชนน่ะ มึงไม่ได้ห่วงประชาชนแล้วอันนี้เขาเรียกว่ามึงห่วงอำนาจ อยากได้อำนาจแต่ไม่มีปัญญา ไม่มีมันสมอง เป็นแค่เด็กฝึกหัดเด็กอมมือ นะ ไม่มีจริยธรรมไม่มีจรรยาบรรณไม่มีสปิริตไม่มีเขาเรียกว่าอะไร จริยธรรมของสสอ่ะ คือมึงไม่ได้ห่วงประชาชนโดยแท้จริงอ่ะไอ้พรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายแค้นเนี่ย และไอ้พวกปปชอีกไอ้พวกองค์กรอิสระที่แม่งแบบคอยขวางเรื่องทุกเรื่องที่เป็นของเพื่อไทย ไอ้พวกนี้ขวางหมดทุกเรื่อง ที่เป็นของเพื่อไทย เอา ก็ผมถึงบอกเมื่อสักครู่ไง นายกเศรษฐาทวีสินลาออกครับ แล้วไปเรียนเชิญพลเอกประยุทธ์มาเป็นนายก เอาให้แม่งด้อมส้มแม่งข้างตายไปเลย เอาให้แม่งพรรคก้าวไกลแม่งหงิกหงอยไปเลย เอาไหม แล้วดูซิไอ้หน้าไหนไอ้ตัวไหนแม่งจะมาขวางรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์อีก แล้วกูก็จะเชียร์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ด้วย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงอ่ะ เฮ้ยลาออกได้ พลเอกประยุทธ์ลาออกได้ครับได้ครับลาออกจากองคมนตรี โปรดเกล้าได้ ก็ลาออกได้ครับมาเป็นนายกครับมีฮะเคยมีคนเขาทำมาแล้วครับ ต่อให้เป็นองคมนตรีแล้วไปขอพระราชทานลาออกก็ออกได้ครับในเมื่อแม่งรัฐบาลนี้ในเมื่อรัฐบาลนี้มีแต่คนไม่ชอบนักวิชาการพรรคก้าวไกลปปชแม่งไม่เอานโยบายอะไรต่างๆที่รัฐบาลนี้เขาจะทำให้ประชาชนก็ต้องไปเชิญคนที่เขาบอกว่า ไอ้พวกนี้ไม่กล้า เอาดิไอ้พวกนี้ไม่กล้าถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์มาเอาเอาไหมเล่าแต่ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์ก่อนนะเขาจะมาหรือเปล่า เพราะเขาก็เบื่อเขานาย ถึงบอกไงฮะ ต่อให้ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์มาบริหารพลเอกประยุทธ์ก็ฝากนายกเศรษฐาทวีสินทำงานอยู่แล้วยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีต้องมี แล้วก็พรรคก้าวไกลจะไม่ได้เป็นรัฐบาลด้วยสักสมัยก็ไม่ได้เป็น เอานี่พูดจริงๆ คือผมก็งงครับพี่น้อง คือ คือเรื่องทุกเรื่องที่แม่งเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้คือจะเป็นกระแส จะเป็นกระแสของนักวิชาการที่แม่งออกมาตีข่าวมันไม่ตีในมันไม่มันไม่ตีในแพลตฟอร์มของเอ่อ Facebook แล้วนะมันไปตีในแพลตฟอร์มของ TikTok เอ่อของ TikTok มั่งของอะไรอ่ะของอ่า YouTube มันออกไปนู่นมันออกมาเล่นทางนี้แล้ว มันไม่กล้ามาเล่นทาง Facebook เพราะว่าแม่งปิดกั้น อันนี้เรื่องจริง สุดท้ายแล้วมันก็ไปตีทางแพลตฟอร์มอื่น และอะไรฮะและสิ่งที่แม่งตีนี่เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องเป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องเท็จ เป็น fake news ทั้งนั้นที่แม่งพูดกันอยู่เนี่ย ถามถามพอ ก็เปรียบเทียบอะ ถ้าปปชทำเหมือนสมัยยิ่งลักษณ์จำนำข้าวก็เหมือนกันฮะปปชและคนเดิมนะที่ชื่อสุภาสุภาอะไรเนี่ย ไอ้คนเดิมเลยนะคนเดิมเลยนะ ที่เล่นจำนำข้าวแล้วจำนำข้าวก็ไม่ได้ผิดอะไร สุดท้ายเป็นอะไร สุดท้ายมึงก็เป็นพวกที่ร้องและไอ้พวกที่ร้องร้องเสร็จปุ๊บแม่งก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร แต่เผอิญในยุคสมัยของยิ่งลักษณ์ ศาลรัฐธรรมนูญอาจจะบ้าจี้ก็ได้ สุดท้ายก็บอกว่าเอ้ยยิ่งลักษณ์ไม่ผิดจำนำข้าวไม่ผิดอ้าวชิบหายแล้วทีนี้สิ่งที่ทำมาคืออะไรสิ่งที่ทำให้ประเทศชาติเจ๊งสองแสนกว่าล้านเพราะอะไร ก็ไอ้พวกปปช และนี่จะเอาอีกแล้ว โครงการไหนที่จะเป็นของประชาชนไอ้พวกเชี่ยนี่จะเอาอีกแล้วไอ้พวกเชี่ยเนี่ยจะเอาอีกแล้วอ่ะ มันน่าเบื่อไหมอ่ะขวางแม่งทุกเรื่องแต่พอสมัยพลเอกประยุทธ์ขอประทานอภัยที่เอ่ยชื่อบ่อยแต่พอสมัยพลเอกประยุทธ์กลับกลายเป็นว่ากู้สิบล้านล้านก็ยังไม่ว่าเหี้ยอะไรเลยไม่ว่าเชี่ยอะไรเลยอ่ะ นั่งเป็นพระเห็นปีเลยเหี้ยเอ้านี่เรื่องจริงปปชนั่งเป็นพระเห็นปีเลยนะ ตอนที่ พลเอกประยุทธ์กู้อ่ะ แต่พอแต่พอเพื่อไทยรัฐบาลนี้จะกู้มั่งแม่งขู่ขู่ว่าจะให้ติดคุก รวมทั้งแลนบิดอีกไอ้เงินหนึ่งหมื่นดิจิตอลไม่เท่าไหร่แม่งแลนบิดเป็นยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีที่เขาวางโครงการมานานแล้วจะทำจะทำให้ได้จริงปีหกแปดจะคุยให้มันจบปีหกแปดปุ๊บได้หาในทุนหานักลงทุนอะไรมาปีหกเก้าเริ่มทำนี่มันคือเรื่องที่มันเป็นของประชาชนคนไทยทั้งหมดทั้งมวลไอสัตว์หรือจะต้องมีใครไปบอกอีกว่าทำให้ทางลูกรังหมดจากประเทศนี้ก่อนเหรอเอาอีกเหรอจะเอาอีกไหม ฮะศาลรัฐธรรมนูญจะเอาอีกไหมฮะ จะเอาอีกไหมครับ หรือว่าจะต้องทำให้ทางลูกรังหมดจากประเทศนี้ก่อน ก็ได้นะ เพราะบ้านกูไม่ยังเป็นทางลูกรังอยู่เลย เอายังไงฮะเอายังไงก่อนดีกว่า ก็ผมถึงบอกไงครับแม่งเรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันมันมันมาจากไอ้พวกที่ไม่ได้ผลประโยชน์อะไรจาก โครงการสองโครงการเนี้ย หนึ่งหมื่นดิจิตอลแม่งเขาจะจ่ายเป็นเงินดิจิตอลเขาไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด เขาให้ใช้ภายในหกเดือน และไอ้พวกหาเนี่ยไม่ได้หาอะไรไม่ได้ประโยชน์อะไรนะไอ้พวกที่ขวางนี่เขาไม่ได้ประโยชน์อะไรเขาไม่ได้แดกไงเขาไม่ได้แดกจากโครงการนี้ไงไอ้พวกนักวิชาเกินที่เขาไม่ได้เงินอุดปากเขาก็โวยวายไงเขาไม่ได้แดกเขาก็โจมตีไปเรื่อย ลองเงินอุดปากไงไอ้เหี้ยแล้วเขาจะมาเงินปากพวกมึงทำไมพวกมึงมีประโยชน์มึงพวกมึงไม่มีประโยชน์อะไรกับประเทศนี้พวกมึงไม่มีประโยชน์อะไรกับประชาชนมึงไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับประชาชนมึงขวางนโยบายที่ดีๆที่รัฐบาลเขาจะทำให้กับประชาชนต่างหากนักวิชาการ ไอ้นักวิชาการทั้งหลาย ไอ้เหี้ย เก่งจะเฮาเก่งจะพูด แม่งหัวสมองแม่งไม่มีอะไรเลยคือมึงอย่างเดียวคือกูไม่ได้ตังกูกูก็ขวางกูไม่ได้ประโยชน์กูก็ขวางกูไม่ได้ผลประโยชน์กูขวาง ทุกช่องทุกสื่อและไอ้พรรคการเมืองเหมือนกัน กูไม่ได้ทำ กูไม่ได้เป็นคนทำกูไม่ได้เป็นคนคิดกูก็จะขวางขวางแม่งหมดอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนกูจะขวาง ไอ้เหี้ย คิดได้แค่นี้ แลนบิด ไอ้สัตว์ก็ไปโจมตีเขาแลนบิดแม่งก็ไปโจมตีเขา ปะโท เออใช่เนี่ยเขาบอกมา <laughs> ที่ญี่ปุ่นแม่งยังมีลูกรังอยู่เลย แต่เขาก็พัฒนา <laughs> เห็นไหม เขายังคิดได้ เนี่ยใน YouTube ก็บอกเออยังคิดได้อะ แลนบิดยังเออญี่ปุ่นยังมีลูกรังอยู่เลยแต่เขาประเทศเขาพัฒนาเขาไม่มาขวางนะฮะเขาไม่มาขวางนโยบายอะไรของรัฐบาลที่ทำให้ประชาชนนะเขาไม่เคยขวางนะฮะอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนในประเทศเขาจะทำและเขาก็ทำจริงๆทำไม่ได้ทำเจ๊งมีคอร์รัปชันเขาก็ลาออกเขาก็จับติดคุกก็ถึงบอกไงวันนี้นะที่ผมพูดถึงเรื่องดิจิตอลหนึ่งหมื่นและก็แลนบิดนะ ถ้าแม่งเป็นโครงการที่คอร์รัปชันที่สุดในประเทศถ้าเป็นโครงการที่แม่งโกงและมีการคอร์รัปชันมีการใต้โต๊ะมีอะไรต่างๆนานาก็ยุส่งให้แม่งทำไป ยุส่งมันทำไปแบบไหนให้แม่งทำไปเลยฮะมึงอยากทำมึงทำครับรัฐบาลชุดนี้แต่ถ้ามึงโกงเดี๋ยวประชาชนเขาจับได้เขาก็รู้ ผมก็บอกว่าให้ยุส่งมันไปเลย ไม่ต้องอะไรหรอก ดิจิตอลหนึ่งหมื่นกับแลนบิดถ้าแม่งมีโกงจริงๆก็ยุส่งให้แม่งทำไปทำยังไงรู้ป่ะพอทำไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแม่งพอมีการโกงมีอะไรเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่ก็ไปจัดการปปชก็ไปเข้าไปดูฝ่ายค้านมีประโยชน์ไหมก็เข้าไปดู ฝ่ายค้านก็เข้าไปเล่นแม่งเลยก็ยุส่งให้แม่งทำไปถ้าแม่งทำดีก็ประชาชนก็เลือกอีก หรือว่ากลัวประชาชนเขาจะเลือกอีก หรือว่าเขากลัวเขาจะทำสำเร็จแล้วประชาชนเลือกอีก ไอ้คนที่ขวางอะ แต่ ถ้าบอกว่าเอ้ยถ้ามึงทำแล้วเดี๋ยวมึงจะโกงอย่างงู้นโกงอย่างนี้มึงก็ไล่เลียงมา มึงก็ไล่เลียงมาเตรียมไว้เลยรับเขี้ยวรับฟันให้เต็มที่ให้เต็มที่ และเตรียมเล่นมันทีหลัง ทำไมอ่ะ ก็เล่นได้ไง ถ้าคิดว่ารัฐบาลชุดนี้จะโกงเรื่องหนึ่งหมื่นดิจิตอลหรือจะโกงเรื่องแลนบิด ไม่ได้ประโยชน์กับประชาชนโดยตรงไม่ได้เกิดประโยชน์กับประชาชนสูงสุดและการกู้เงินมาก็ผิดนู่นนี่นั่นอ่ะก็เดี๋ยวเตรียมไปเล่นมันสิตอนนี้พวกมึงก็ยุส่งสิยุส่งให้เขาทำไปดิ ยุส่งไปเลย ยุส่งให้เพื่อไทยทำแลนบิดให้ยุส่งให้เพื่อไทยทำหนึ่งหมื่นดิจิตอลไม่ต้องไปขวางเขาถ้ามันผิดระเบียบใช้เขาเรียกว่าทำไม่เกิดประโยชน์ก็ไปจัดการแม่งเลย ดีซะอีก เพื่อไทยจะได้สูญพันธุ์พรรคร่วมรัฐบาลจะได้สูญพันธุ์ด้วยก้าวไกลจะได้มาเป็นผู้บริหารประเทศโดยแท้จริงและสุจริตด้วย ต้องมีผ่านจากการเลือกตั้งเลยนะก็ถึงบอกไงถ้ารัฐบาลชุดนี้มันทำไม่ได้ทำไม่ดีประชาชนเขาก็ไม่เลือก ก็เป็นผลดีกับก้าวไกลไม่ใช่เหรอแต่ทำไมช่วงนี้ก้าวไกลถึงขวางจังเลยล่ะ ขวางทำไมล่ะ ถ้ารัฐบาลเพื่อไทยเขาทำไม่ดีประชาชนก็มองแล้วอ้าวไอ้เหี้ยรัฐบาลนี้แม่งโกงรัฐบาลนี้แม่งทำไม่ได้ไอ้เหี้ย แล้วประชาชนเขาจะง่าโง่ไปเลือกเหรอมึงทำไมไม่ยุส่งให้แม่งไปเลยให้แม่งทำเลย ไปขวางคลองเขาทำไม ง่ายๆมันเป็นหลักการบ้านๆหลักการง่ายๆมึงทำดีประชาชนก็เลือกมึงมึงทำไม่ดีประชาชนก็ไม่เอามึงเข้ามาเอากู เอ้ยนี่ถ้ากูเป็นก้าวไกลกูบอกให้ทำเลยครับ เดี๋ยวผมคอยตรวจสอบครับ ถ้าคุณโกงคุณคอร์รัปชันเดี๋ยวผมจะเล่นคุณทีหลังเดี๋ยวผมจะฟ้องทั้งศาลโลกศาลนู่นศาลนี่มึงก็ฟ้องไปเลยเอาให้แม่งเต็มที่ เอาให้แม่งเข้าคุกชิบหายกันไปไม่ดีเหรอ ถ้ากูเป็นก้าวไกลกูจะทำอย่างนี้กูไม่ขวางหรอก กูก็บอกว่าอ้าวคิดดีๆแล้วกันทำให้ดีแล้วกันถ้าทำดีประชาชนก็เลือกคุณน่ะ ถ้าทำไม่ดีนะพวกคุณก็ซวยไปประชาชนก็จะกลับมาเลือกผมแล้วผมก็จะไปบริหารประเทศอ่ะทีนี้ก็เป็นทีกูละ แสดงศักยภาพหัวสมองอันปราดเปรื่องได้เลยก้าวไกลไม่ดีเหรอวะแต่ตอนนี้มึงเสือกมาขวางกันซะแล้ว มาขวางกันซะแล้ว บอกโทษอย่างงู้นโทษอย่างนี้เดี๋ยวจะเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวจะแพ้ประเทศนู้นเดี๋ยวจะไม่ใช่เดี๋ยวจะไม่เหมือนสิงคโปร์สิงคโปร์จะทำอย่างงู้นโอ้โหเยอะแยะไปหมดโอ้โหเก่งแต่พูด เป็นกูเป็นก้าวไกลกูจะยุส่งเพื่อไทยทำเลยครับเอาเลยครับถ้าเป็นประโยชน์ของประชาชนแต่ถ้าทำผิดพลาดเมื่อไหร่ตุ้มเมื่อเมื่อไหร่โกงมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมตรวจสอบพวกคุณพวกคุณติดคุกกันนะ ไม่ใช่แม่งมาพูดถึงปุ๊บเขายังไม่ทันทำหาเลยแค่พูดไปเสร็จปุ๊บโอ้โหอะไรรู้ป่ะแม่งพวกมึงจะติดคุกแล้วคอรมอจะติดคุกอยู่แล้วไอ้เหี้ยไปขู่คอรมอเขาอีก มันได้ประโยชน์อะไรล่ะฮะมันได้ประโยชน์อะไรอ่ะ ยิ่งมองเลยว่าพรรคก้าวไกลรวมทั้งไอ้พรรคฝ่ายค้านทั้งหมดเนี่ยแล้วก็นักวิชาการวิชาเกินพวกมึงรวมตัวรวมหัวกันทำลายความเชื่อถือของรัฐบาลชุดนี้อันนี้กูพูดตรงๆอย่างนี้เลยนะ ตอนนี้พวกมึงกำลังรวมหัวทำลายความเชื่อถือของรัฐบาลชุดนี้โดยผ่านโซเชียลมีเดีย โดยผ่านโซเชียลมีเดีย แล้วแม่งก็เป็นจุดด้อยสำหรับพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่สนใจที่มาตอบกระทู้ไม่สนใจอะไรเลยก็เป็นจุดด้อยให้พรรคการเมืองเหล่านี้มาทำลายความเชื่อถือของรัฐบาล มันน่าน้อยใจไหมไอ้เหี้ยประชาชนคนไทยเขาเลือกรัฐบาลนี้เขาไปแต่เสือกมาโดนโจมตีจากพวกที่แม่งแบบไม่อยากให้ไม่อยากให้รัฐบาลไม่อยากให้รัฐบาลทำสำเร็จ แล้วคนที่เป็นนายแบกนางแบบ นางแบกอะไรต่างๆแม่งก็โอ้โหคือแบบ หมดอะไรตายอยากไอ้เหี้ยไม่เห็นมาพูดที่อะไรเลยปล่อยให้นายแบกแม่งสู้กันเองสู้กันกับไอ้พวกสื่อพวกนี้ปะโถ ผมก็เลยบอกฮะยุส่ง ยุส่งให้เพื่อไทยไปทำทำให้สำเร็จ ทำไม่สำเร็จไม่ได้ ถ้าทำไม่สำเร็จประชาชนบอกเลยโอ้โหจบ จบนะฮะ อะไรข้างล่างบอกว่าปปชกกตกกมันสั่งทวงความเจริญ <laughs> ก็จริงก็จริงผมผมผมถึงพูดอยู่เสมอนะฮะว่าผมพูดอยู่เสมอว่า อะไรก็แล้วแต่ที่รัฐบาลชุดนี้รับปากกับประชาชนไว้นะถ้าทำแล้วมันจะผิดกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ไปศึกษาไปดูข้อกฎหมายว่ามันจะทำถูกได้ไหมจะทำวิธีได้ได้ได้ไหมอย่าไปฟังไอ้เสียงที่มันแบบว่าคอยบอกว่าขู่จะแตกติดคุกเดี๋ยวจะติดคุกนะโน่นนี่นั่นตายห่ากันพอดีครับประชาชนที่รออยู่รอเงินหมื่นดิจิตอลและอนาคตลูกหลานที่จะรอทำแลนด์บริดจ์เพื่อประเทศแม่งจะพัฒนา ถ้ามีแลนด์บริดจ์เนี่ยพูดง่ายๆนะประชาชนคนไทยส่วนใหญ่จะได้ประโยชน์จากตรงนี้มากมาย ไปดูศึกษาดีๆครับอะไรที่มันไม่ถูกต้องอะไรที่มันผิดหลักข้อกฎหมายหรืออะไรต่างๆในการพัฒนาประเทศก็ไปศึกษาและระดมหัวสมองของคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานอย่างเพื่อไทยภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐเนี่ยรวมตัวกันให้ได้ชาติไทยพัฒนาเนี่ยไปรวมตัวกันให้ได้ทำรัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐนาวาชุดนี้ที่จะพาประชาชนคนไทยไปสู่ความสุขอันนี้กรุงทุ่งแตกเป็นกำลังใจให้เสมอและก็สุดท้ายท้ายสุดนั่นก็คืออย่านะฮะอย่าแวะเตะปากหมาข้างทางเพราะรัฐบาลชุดนี้คือราชสีห์ครับเอา